ไหนใครต้องทำสิ่งประดิษฐ์จากของเหลือใช้กันแล้วบ้าง คอมเมนต์หน่อย วันนี้ตราช้างจะมาทำถังขยะจากลังกระดาษทำง่ายได้คะแนนเต็มที่สำคัญคือไม่แพงด้วย ใช้แค่ลังกระดาษและฝาขวดที่เราทิ้งแล้ว กับกาวอเนกประสงค์ตราช้าง ติดแน่น แห้งไว ติดได้หลายวัสดุออกมาเป็นยังไง ไปดูกัน ขั้นตอนแรกกับการทำตัวถังขยะ เราจะใช้กล่องลัง หรือพัสดุที่ไม่ใช้แล้วสำหรับใครที่ไม่อยากได้ลังถังขยะสีน้ำตาล ก็หยิบสีแล้วมาทากันเลย ระหว่างรอแห้งก็ไปทำกันต่อ ส่วนของตัวฝา เราก็สามารถเอามาติดเป็นถังขยะแยกประเภทแต่ละสี หรือใครที่มีฝาเยอะมากๆ ก็อาจจะเอาไปทำเป็น prop ตกแต่งก็ได้นะ จะติดเป็นรูปดอกไม้บ้าง ติดเป็นน้ำผึ้งบ้าง หรือจะทำรูปสัตว์ก็ได้ คละกันให้มีดีไซน์ที่ดูแล้วเก๋ ดูแล้วได้ 11 เต็ม 10 คะแนนเลยว่าซ่านทาดา และนี่ก็คือถังขยะจากขวดเล็กๆ ที่ประโยชน์ไม่เล็กของเรา สวยใช่ไหมล่ะ เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยทำถังขยะแบบนี้ ยังไงก็คอมเมนต์บอก หรือส่งมาให้ดูในข้อความก็ได้ คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันอีก กดติดตามไว้เลยนะ